โอเค วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ การล้อชื่อพ่อแม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งมันเป็นแบบ มันเป็น original อยู่แล้วอะ โอเค เดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวขอดูใน Google ก่อนเดี๋ยว อันนี้ผมจะ เกี่ยวกับ โล คิดว่ามันดับไปละเกี่ยวกับการรับมือเมื่อ เก้าข้อควรเมื่อ ทำอันนี้ของพ่อแม่นั่นก็คือเมื่อทำกับลูกตอนที่ลูกล้อชื่อพ่อแม่อันแรกก็คือปรับทัศนคติถ้า เดี๋ยวขออ่านเดี๋ยวค่อยผมจะย่อค่ะ โอเคอันแรกนั่นก็คือการปรับทัศนคติของลูกอันที่สองนี่คือการรับมือตอบสนองนั่นคือถ้าลูกคุณโดนล้อแล้วมาเล่าให้พ่อแม่ฟังพ่อแม่ก็จะแบบนินทา ที่แบบที่ ที่ไม่มีใครสนใจแล้วก็แบบพูดแนวโน้มว่าลูก แบบ ไม่ใช่ลูกเดี๋ยวก็จะไม่เล่าให้ฟังอีก ใช่อยู่เนี่ยเป็นการรับมือที่โคตรผิดนั่นคือชดโอเคสามนั่นคือแสดงว่าทีในการแก้ปัญหาด้วยการใช้มือตอบสนอง ไม่ข้างล่างไอ้สองข้อแรกก็อยากเข้าใจนะส่วนข้างล่างเหมือนการรับมือกับเพื่อนของเรา อันนี้คือสี่นั่นคือชวน ชวนไปพูดเกี่ยวกับพูดกับเรื่องอื่นอะทำให้มันแบบล้างสมองโดนลบไปอะ ข้อสี่นี่โหดข้อสี่นี่โหดผมอ่านดูข้อสี่เนี่ยโหดสุดละนั่นก็คือ เพื่อนถ้ามีคนหนึ่งอะไปแบบนี้พวกแบบ พวกเราต้องเอาไม้อะไรไปแล้วก็เป็นนอกคอเขาเขาก็จะหลับ พูดกันเลยนะข้อห้านี่ก็คือ ถ้าแบบถ้าโดนล้อปุ๊บ ให้ให้คุณอะแบบ ทำไมก็ได้ทำให้คู่ต่อสู้คุณอะล้มหรือว่าโกรธพอมันโกรธปุ๊บอะ ให้คุณอะจัดการยังไงก็ได้ให้ให้เขาจนมุมพอจนมุมปุ๊บ ตะโกนใส่ชูก็เลย รอชื่อพ่อชื่อแม่เลยนะตะโกนรอตะโกนพ่อแม่ ตะโกนชื่อพ่อแม่ของเขาเลย ว่า หกการรับมือ รับมือพ่อแม่นั่นก็คือหกอันนี้มันมาตรฐานแล้วมันคือไปฟ้องครูมาตรฐานแล้ว เจ็ดนั่นก็คือเจ็ดนั่นก็คือเจ็ดนั่นก็คือให้คุณออกกำลังกายแล้วก็แบบแล้วก็ใช้กล้ามมัดๆของคุณซัดไปที่หน้าของเพื่อนที่เราไม่อยากเพื่อนใจเกไม่ใช่ แปดนั่นก็คือ แปดนั่นก็คือให้คุณอะแปดเนี่ยอาจจะแบบอาจจะยากนิดนึงนั่นก็คือให้คุณเก็บความรู้สึกนั้นไว้อย่าไปบอกใครอย่าไปทำอะไรแบบนี้เลยเก้านั่นก็คือเก้านั่นก็คือเปลี่ยนชื่อใหม่เพราะว่าปุ๊บก็ยิ้มยิ้มแบบ ยิ้มแบบยิ้มแบบโรคจิตอะเออนางงั้นแหละ โอเคเท่านี้ก็จบละแล้วตอนต่อไปอาจจะเป็นตอนบูลลี่ก็ได้